วันนี้เขาบอกว่ามีนายกสองคนจ้ะ เรื่องชั้น14นี่ลืมไปเลย ลืมชั้น14เลยนั่นนะคุมบังเหียนอย่างเดียว ดังนั้น เรื่องพิธาเรื่องพลเอกประยุทธ์เลิกฝันเฟื่องเลิกมโนเลิกเพ้อเจ้อเพราะฉะนั้นอย่าไฟกัน อะไรนะอย่าไฟกัน แม่ยกพิธากับแม่ยกของประยุทธ์เนี่ยอย่ามานั่งไฟกัน อย่าไฟกัน เพราะไม่มีโอกาส ตอนนี้โอกาสเป็นของคุณหนู เวลาสังเกตการเมืองอ่ะสังเกตตรงนี้นั่งดูการเมืองอ่ะนั่งดูเนี่ยไม่ใช่ว่านั่งดูแล้วก็สนุกไปกับเขานั่งดูอะไรเพลินๆแต่ดูแล้วคิด ดูแล้ววิเคราะห์ตาม คุณดูสิ จับยามสามตาก็รู้แล้วเนี่ยดูสิเนี่ยไทม์ไลน์ของการขึ้นไปเนี่ยอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทรงผมจากเรียบแป้ ก็เปลี่ยนเป็นสองแฉกพอเปลี่ยนเป็นสองแฉกเสร็จปุ๊บเริ่มไปขยี้ยีผมเป็นเกาหลีพอยีผมเป็นเกาหลีเสร็จปุ๊บก็เริ่มมัดผมนะให้ดูทรงภูมิดูแก่ดูขลังขึ้นนิดนึงอัปเกรดจะเป็นหัวหน้าพรรคนำทีมครอบครัว ไม่งั้นเขาจะไม่ให้เป็นประธานครอบครัวตั้งแต่ต้นเหรอ นั่นแหละ พอหลังจากที่มีการโหวตนายกรัฐมนตรีใหม่ก็ต้องเปลี่ยนทรงผมอีก เปลี่ยนเป็นทรงอะไรอะแม่ต้องยกกระบังไงฉีดสเปรย์อัดกระบังยกกระบัง ยกกระบัง ยกกระบังลมทรงคุณหญิงคุณนายไงนั่นแหละยกกระบังขึ้นไปเลยฉีดสเปรย์อัดแข็งแข็ง ฟูฟู <laughs> ทำไมเดี๋ยวไม่ขลัง กระบังต้องมา คนเราต้องแสดงความศักยภาพให้เขาเห็น เห็นว่าเราขลัง เราสตรองเราเก่งเราเป็นผู้นำได้เราเป็นผู้หญิงแต่เราเป็นผู้นำได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถไม่ขึ้นอยู่กับทรงผมยกกระบังเพราะมันจะได้ดูแก่ดูขลังดูเก่งดูเป็นคุณหญิงคุณนายดูเป็นมาดามดูฉวัดเฉวียนดูเข้าท่าดูแบบว่า commander ดูสามารถที่จะควบคุมคนได้ทั้งประเทศนี้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับทรงผม <laughs> พัฒนาการแล้วแต่ทรงผม <laughs> เอาคุณไม่เชื่อลองดูดิลองคุณปล่อยผมยาวสิปล่อยผมยาวสาวสวยเก๋พริ้วพริ้วพริ้วมันก็ดูเป็นเด็ก นะดูเป็นสาววัยรุ่นดูเป็นเด็กพอรวบตึงน้ำมันเรียบแปร่นะรวบตึงนะรวบตึงนะรวบตึงนะ เอาไปไหนแล้วรวบตึงฉันรวบตึงรวบตึงนะแล้วก็เอาน้ำมันปาดปาดรวบตึงเพื่อขี้ผึ้งปาดไปรวบตึงขี้ผึ้งปาดนะรวบตึงขี้ผึ้งปาดอันนี้ก็จะดูทรงแบบว่าทรงน่าเชื่อถือขึ้นมาหน่อยจัดรายการพูดอะไรใครก็เชื่อ อันนี้ก็อันนี้เราก็ต้องรวบตึงตอนที่เราเอาป้ายปักตรงเสาไฟฟ้าไปทั่วประเทศนั่นน่ะเราก็รวบตึงเหมือนกันเราก็รวบตึงแสกกลางรวบตึงไป นะหลังจากนั้นปุ๊บนะเราก็ได้ไปได้คะแนนมาแล้วนี่เราก็ได้คะแนนมาแล้วเราก็ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐบาลก็ตั้งได้แล้วนะประธานซอฟต์พาวเวอร์เราก็ได้แล้วนะยังไม่ทันถึงเดือนเราก็ได้ตำแหน่งประธานซอฟต์พาวเวอร์แล้วเพราะฉะนั้นทรงต่อไปพอเริ่มตึงเสร็จปุ๊บจากนั้นเราก็จะเริ่มแบบเริ่มสวยละเริ่มแบบเอ้ยรูปตึงมันก็ยังดูหน้าใสไปไม่ได้หรอกเราฉะนั้นเราก็จะต้องไปแสกหน้าแสกกลางหน่อยแล้วก็แบะแล้วก็เราแบะแสกลงทรงแสกก็ต้องมานะคะแบะแสกแบะแสกพอแบะแสกเสร็จปุ๊บโอ้ยนะความน่าเชื่อถือยังไม่มาจากนั้นปุ๊บพอเรานะจะต้องถูกโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีทีนี้เราก็ต้องอัดสเปรย์เวลาเราอัดสเปรย์แล้วก็ฉีกดักหัวขึ้นแล้วก็ยกขึ้นอัดสเปรย์ปึ้งปึ้ง <laughs> แล้วสเปรย์อัดอันนี้เขาเรียกว่าทรงยกกระบัง <laughs> เอาสเปรย์อัดเข้าไป <laughs> ยกกระบังแล้วก็ยียีเราต้องยีนิดนึงเราต้องยียุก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 เราต้องยียียีแล้วก็ยกกระบัง สวยว่ะเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บแป๊บ ทรงนี้สวย <laughs> เดี๋ยวแป๊บขอยกกระบังแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอยกกระบังก่อน โอเคโอ้ยตายแล้วอ้าว โอ้ยทำไมมันดูเป็นลูกกอกอย่างเงี้ยวะ <laughs> เนี่ยนะคนเรานะทรงผมจะช่วยให้เราดูแบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะเพราะฉะนั้น การที่เราจะดำรงตำแหน่งอะไรก็ตามแต่นะคะเราต้องเซตทรงผมให้เข้ากับตำแหน่งของเรานะคะต้องเซตทรงผมให้เข้ากับตำแหน่งของเรา ตำแหน่งนั้นส่วนใหญ่เขาไม่ได้ดูความรู้ความสามารถอะไรหรอก อ้าว ทำไมอ่ะอ้าวปกติเขาดูที่ไหนแล้วความรู้ความสามารถ <laughs> ก็ถ้าเกิดเขาดูกันที่ความรู้ความสามารถเขาจะอัปเกรดจากรองประธานซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์ภายในเวลา30ยังไม่ทันถึง30วันเหรอ <laughs> เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ดูที่ความสามารถ <laughs> ยังไม่ทันหารายได้เข้าประเทศเลยมึงอัปเกรดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ดูที่ตรงนั้น เขาพิจารณาที่ทรงผม <laughs> โอเคนะจบไป สวยอีกสวยไปอีก <laughs> เออเอาสิ สเปรย์อัดหน่อย โอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่าถึงแม้ว่าเรารายการเราต่อไปค่ะไปดูเรื่องอื่นกันสักนิดนึงอะนะคะค่ะมีเรื่องอะไรที่อยากจะสนใจอีกไหมคะ ไปดู เรื่อง ไปดูเรื่องที่ทุกคนควรจะทราบ Digital Wallet นะคะ Digital Wallet นะคะ Digital Wallet ค่ะ จุลพันธ์ วันนี้โอ้ฉันสงสารน้องชายฉันจังเลยว่าจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ยนะลูกคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่5สมัยเนี่ยนะ ผัวยายยิ้มอะนะยายยิ้มอะยายยิ้มเป็นสส เจียงไฮ้สสเจียงไฮ้อะ ฉันสงสารมันว่ะ ทำไม ขาข้างหนึ่งอะเข้าคุกไปแล้วจุลพันธ์เนี่ย เพราะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่เป็น project manager ด้านนี้ คนที่สองก็ปลัดกระทรวงการคลัง ละวะลนละวะลน คนที่สามรองลงมาก็เป็นผอ.อะไรก็ไม่รู้ล่ะ นึกออกใช่ไหม ถ้า Digital Wallet เนี่ยมันมีหลายเรื่องที่มีความเสี่ยงซึ่งเราเคยพูดกันไปแล้วเราจะไม่พูดซ้ำแต่เอาเป็นว่าล่าสุดสถานการณ์ไปถึงไหนเนาะ Digital Wallet นะคะจุลพันธ์แถลงดีเดย์แจกแน่เงิน Digital Wallet พร้อมปรับเกณฑ์ใหม่ใช้งบปี67แทนธนาคารออมสินที่จะกู้ ข้อที่1เป็นไปได้ยากค่ะ ทำไมคะดร.มัลลิกางบปี67กว่าจะผ่านสภาเนี่ยมันก็ประมาณสักเดือนเมษาดังนั้นถ้าเกิดจะแจก Digital Wallet โดยใช้งบปี67พรบงบประมาณปี67ตามที่เคยหาเสียงไว้แล้วก็ไปแจ้งกกต.ว่าจะใช้เงินงบประมาณปี67ไม่ใช้เงินกู้ไม่ใช้เงินนอกงบประมาณเพราะว่าถ้าเกิดใช้เงินกู้ใช้เงินนอกงบประมาณจะเสี่ยงเข้าคุกทันทีเพราะว่าตอนที่แจ้งกกต.เนี่ยกกต.ถาม อันนี้ฉันถามกกต.มานะกกต.ถามในวันนั้น ทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งคุณเศรษฐาไปตอบกกต.ว่า จะใช้เงินงบประมาณไม่ใช้กู้ไม่ใช้นอกงบประมาณดังนั้นเมื่อใช้เงินงบประมาณเขาจึงบอกให้แจ้งว่าเอามาจากไหนเงินงบประมาณเขาก็บอกว่าเอามา4ที่4ที่นั้นคืออะไรเขาก็บอกว่าเอามาจากการกระเบียดกระเสียดจากเงินงบประมาณ ที่จะต้อง เอาไปให้กับกระทรวงต่างๆอันนั้นน่ะประมาณแสนล้านจากนั้นปุ๊บก็เนี่ยไงถึงไล่ตัดงบนู่นนี่นั่นนี่นั่นจะเอาขอดมาให้ได้ขอดมาจากกระทรวงต่างๆมาให้ได้รวมแล้วให้ได้แสนล้านอันที่สองได้มาจากภาษี กรณีที่มีการจ่ายดิจิตอลออกไปแล้วก็ภาษีมันจะกลับมาประมาณ200,000 ล้านอ้างว่าอย่างนั้นแต่ขณะเดียวกันอันที่3ได้มาจาก VAT หรือภาษีต่างๆสัมปทานมิตรต่างๆที่ประชาชนเนี่ยจะต้องชำระกันเมื่อเดือนมีนาคมจากนั้นปุ๊บมันภาษีมันก็จะกลับมาประมาณสักแสนล้าน200,000 ล้านจากนั้นปุ๊บก็จะมีการรวมแล้วทั้งหมดเขาจะได้ประมาณ4ช่องทางแล้วก็560,000 ล้านว่าจังสั้นนะแต่ทีนี้ตัดกลับมาที่ข้อเท็จจริงทั้งหมดนั้นมโน อะไรนะมโน มโนโดยที่กกต.เนี่ยตามไม่ทันเพราะสวัยบุญมีก็ดีแสวงบุญมาก็ดีกกต.น่ะรวมทั้งคณะกรรมการกกต.น่ะน่าจะไม่มีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์การเงินการคลังและน่าจะไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินนั่นก็คือว่าไปฟังการตอบคำถามของเขาเขาบอกจะเอามาจาก4ช่องทางคุณก็ปล่อยผ่านโดยที่ไม่เช็คเลยว่า4ช่องทางมันจะเอามาได้ยังไง นั่นคือก็ในเมื่อดิจิตอลวอลเล็ตยังไม่ปล่อยเพราะฉะนั้นช่องทางแรกกับช่องทางที่2เนี่ยมันจะมีเงินกลับมาได้ยังไงคุณกำลังมโนว่าจะมีเงินกลับมาทั้งที่มันอาจจะกลับมาหรืออาจจะไม่กลับมาก็ได้เพราะฉะนั้นการที่คุณเนี่ยจะไปปล่อยดิจิตอลวอลเล็ตในเดือนกุมภาพันธ์หรือแม้กระทั่งเดือนมีนาคมหรือแม้กระทั่งเดือนเมษายนในต้นปี 2567 โดยเป็นงบประมาณในปี 67 เป็นไปไม่ได้ งานนี้ฉันถึงบอกไงว่ากกต.มีสิทธิ์เข้าคุกและเข้าคุกพอๆกันกับบรรดาพวกกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยและขณะเดียวกันก็เข้าคุกพอๆกันกับรัฐมนตรีถ้าเกิดมีการปล่อยดิจิทัลวอลเล็ตจริงๆโดยที่ไม่มีการปรับเกณฑ์ ข้อที่1ข้อที่2งบประมาณปี67ใช่ไหมมันจะต้องมีการผ่านสภาซึ่งแน่นอนว่างบประมาณ67กว่าจะผ่านหรืออะไรต่างๆกุมภาไม่ใช่แน่มีนาไม่ใช่แน่ประมาณเมษาพฤษภา โดยเฉพาะวาระที่จะเข้าก็คือเมษา ดังนั้นก็เท่ากับว่าคุณบอกว่าคุณจะไปเจียดงบประมาณปี67เอาออกมาเพื่อที่จะรวมกันให้ได้ซึ่งจะเจียดตรงนั้นอีกประมาณสักแสนล้านหรือ200,000 ล้านก็ตามแต่คุณจะเจียดได้ยังไงในเมื่องบประมาณปี67มันยังไม่เข้าสภาเลยมันยังไม่ผ่านสภาในเดือนเมษาเลยแล้วคุณบอกคุณจะปล่อยเดือนเมษาหรือคุณจะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปไม่ได้อีก ดังนั้นการที่จะใช้งบประมาณประจำปี เท่ากับว่ามันจะต้องทอดไปอีกปีหนึ่งแน่ เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ โอกาสเป็นไปได้ แทบจะไม่เห็นอันนี้จบไปเนาะเพราะว่าจุลพันธ์เขาอ้างว่าเขาจะปรับเงื่อนไขใหม่ทีนี้มาดูเรื่องการปรับเงื่อนไขใหม่เพื่อที่จะใช้งบประมาณปี67คุณรู้ไหมทำไมเขาถึงปรับเงื่อนไขใหม่โดยเลิกพูดเรื่องการกู้ออมสินเลิกพูดเรื่องการกู้จากนอกประเทศคุณรู้ไหมเพราะอะไร คุณรู้ไหมเพราะอะไร เพราะอะไรดร.มัลลิกา เพราะว่า เขา เพิ่งมานึกได้ว่าเขาไปให้การกับกกต.ไว้และเขาเพิ่งมานึกได้ว่ากกต.ก็ถามมาและแจ้งมาเหมือนกันเพราะกกต.ก็ไม่อยากติดคุก เขาเพิ่งมานึกได้ว่าเขาแจ้งกับกกต.ไว้ว่าเขาเนี่ย จะไม่กู้เขาจะไม่ใช้เงินนอกงบประมาณแต่เขาจะต้องใช้เงินงบประมาณในงบประมาณในพรบงบประมาณ และอีกอันหนึ่งนั่นก็คือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เศรษฐาคิด ว่าจะแจกดิจิตอลวอลเล็ตแต่เป็นสิ่งที่เศรษฐาและทีมเศรษฐาที่มาจากเศรษฐาทั้งหมดก็ไม่รู้นั่นก็คือว่า การที่จะแจกดิจิตอลวอลเล็ตแปลว่าเงินแจกจะต้องใช้เงินในพระราชบัญญัติงบประมาณเท่านั้น แต่ถ้าเกิดมีการเอาเงินนอกงบประมาณไปแจก ไม่ว่าจะเป็นแจกเงินสดหรือแจกดิจิตอลวอลเล็ตคุกทันทีเพราะนั่นเป็นการใช้เงินประมาณใช้เงินซื้อเสียง นี่คือสิ่งที่เป็นปมที่กกต.เขาจับขาไว้อยู่ เพราะตอนที่บอกเขาคุณบอกว่าจะใช้ ในพรบงบประมาณประจำปี และเมื่อเขาถามว่าคุณจะใช้นอกงบประมาณหรือไม่คุณจะใช้เงินกู้หรือไม่คุณบอกว่าไม่กู้ไม่ใช้นอกงบประมาณแต่จะใช้ตามพระราชบัญญัติงบประมาณโดยเจียดมาจาก4ช่องทาง ดังนั้น วันนี้ขออนุญาตสรุปว่าเลิกพูดเรื่องการกู้เลิกพูดเรื่องกู้ออมสินตัดประเด็นนั้นออกไป วันนี้สโคปมาแคบๆแล้วนั่นก็คือว่า พรรคเพื่อไทยจะต้องแจกโดยใช้พระราชบัญญัติงบประมาณปี67เป็นต้นไป และ ทำไมต้องใช้ พระราชบัญญัติงบประมาณทำไมต้องใช้ในงบประมาณเพราะกฎหมายกกต.เขาบอกไว้เลย ว่า ถ้าหาก คุณเป่าประกาศว่าจะแจกเงินแล้วคุณใช้เงินที่ไม่ใช่ในงบประมาณ เท่ากับเป็นการซื้อเสียง ดังนั้นถ้าไปใช้เงินกู้มาแจกถ้าไปใช้เงินกู้ออมสินมาแจกเข้าคุกทั้งหมดและพรรคเพื่อไทยโดนยุบพรรคทั้งหมดกรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิ์10 ปีทั้งหมด คุณก่อขึ้นเองนะ คุณเริ่มขึ้นเองนะ ดังนั้นวันนี้ไปเลนเดียวค่ะใช้เงินในพรบงบประมาณ ซึ่งงบประมาณปี67จะทันไม่ทันงบประมาณจะไปปั้นเอาปี68อันนี้ก็เรื่องของคุณคุณจะอยู่จนเป็นรัฐบาลจนกระทั่งปั้นพรบงบประมาณปี68 69 69ค่อยแจก68ค่อยแจกอันนี้ก็เรื่องของคุณละ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ชัดยิ่งกว่าชัดแล้วว่าคุณต้องใช้ตามพระราชบัญญัติงบประมาณเท่านั้นและผ่านสภาเท่านั้น จบนะคะ ไม่มีอะไรชัดเท่ากับที่ดร.มัลลิกากล่าวค่ะชัดยิ่งกว่าชัด และ อีกอันหนึ่งที่เป็น solution ซึ่งรัฐมนตรีจุลพันธ์และกระทรวงการคลังเขากำลังคิด คือทางข้าราชการกระทรวงคลังเนี่ยด้วยความไม่อยากติดคุกก็พยายามที่จะคิดหาทางออกให้กับรัฐบาลเพื่อไทยและรัฐมนตรีจุลพันธ์เช่นกัน นั่นคือ กรณีที่มีคนที่จะต้องได้รับดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทนี้ตั้งแต่อายุ16 ปีขึ้นไปรวมทั้งหมด50 ล้านคนอายุ16 ปีขึ้นไปรวมทั้งหมดจนกระทั่งคนทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งเราอะไรทั้งหมด50 ล้านคนขึ้นไป ใน50 ล้านคนนี้ถึงจะต้องใช้งบประมาณ 560,000 ล้าน และในระยะกี่กิโลในระยะจะต้องครอบคลุมไป ตาม ไม่ใช่ระยะ4 กิโลแต่จะต้องขยายเป็น6 กิโลไหมจะต้องขยายเป็นระดับตำบลไหมจะต้องขยายเป็นระดับอำเภอไหมตอนนี้มี solution อีกอันหนึ่ง นั่นก็คือ ถ้าเกิดจะต้องใช้จริงๆจะมีการให้ขยายสเปคพื้นที่ ที่จะต้องไป tap เอาของให้ครอบคลุมระยะไกล ในระยะอำเภอของตนเอง อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สอง กรณีที่ เพื่อจะได้ตัดงบประมาณ เพราะเขาเห็นแล้วว่าถ้ากูจะต้องแจก50 ล้านคนเนี่ย กูหาเงินไม่ได้แน่นอน 560,000 ล้านหาไม่ได้แน่นอน 1,000% ไม่ได้แน่ตามที่มาริกาพูดเมื่อสักครู่นี้ ดังนั้นกระทรวงการคลังก็เลยไปคิดทางเลือกให้ผู้บริหารเคาะแต่ยังไม่เคาะนะนั่นก็คือให้ตัดคนรวยออก แจกเฉพาะคนจนคนมีฐานะปานกลาง ใครที่ถือว่ารวยเขาบอกว่าให้ไปพิจารณาอนุกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตเคาะ3ตัวเลือกเพื่อที่จะตัดคนรวยออกจากโปรแกรมนี้นั่นคือ 1. คนที่เงินเดือนเกิน 25,000 บาทหรือคนที่มีเงินฝาก เกิน 100,000 บาทขึ้นไปในธนาคารตัดออก 2. หรือคนที่เงินเดือนเกิน 50,000 บาทหรือเงินฝากในบัญชี 500,000 บาทขึ้นไปตัดออก หรือ 3. ให้เฉพาะผู้ยากไร้พร้อมส่งให้กรรมการชุดใหญ่ตัดสินใจ คณะอนุกรรมการได้เคาะมา ตามนี้ ดังนั้นก็ไม่ใช่50 ล้านคนและดังนั้นก็ไม่ใช่ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 คนทุกทั่วหัวตัวคนอย่างที่โม้ไว้ละเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ นะคนที่จะต้องได้ทุกหัวละไม่ใช่ความเท่าเทียมกันทุกหัวละ ไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจโดยผ่านคนทุกคนอายุ16 ปีขึ้นไปละเพราะอนุกรรมการเขาเคาะมาเพื่อที่จะเสนอให้กรรมการชุดใหญ่ชุดใหญ่เป็นใครชุดใหญ่ก็เป็นคณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีกรรมการชุดใหญ่เป็นใครก็คือจุลพันธ์ซึ่งเป็นอนุกรรมการใหญ่แล้วมันมีกรรมการย่อยอยู่4ชุด เพราะฉะนั้นคนที่จะต้องเคาะก็ต้องเป็นรัฐมนตรีคลัง โอเคเนาะ ส่วนจะเหลือจำนวนคนเท่าไหร่อย่างไรจะเหลือแค่13ล้านคนตามที่พลเอกประยุทธ์เคยแจกเป๋าตังหรือจะเหลือแค่15ล้านคนหรือจะเหลือแค่40ล้านคนอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง การที่จะเหลือเท่าไหร่ ดิฉันมั่นใจว่ากระทรวงการคลังคงไปพิจารณา ก้อนเงินที่มีอยู่ ว่าไปขูดมาเนี่ยได้เท่าไหร่ ในเดือนเมษายนหน้า โอเคนะคะ เงื่อนไขก็เริ่มหดลงหดลงหดลง ไม่ใช่อย่างที่โม้ไว้ ไม่ใช่อย่างที่มโนไว้ ไม่ใช่อย่างที่โฆษณาชวนเชื่อไว้ ไม่ใช่อย่างที่โฆษณาลวงอารมณ์ประชาชนไว้ ไม่ใช่อย่างที่บอกว่าอุ้ยเงินหาได้ง่ายค่ะเรามีสติปัญญาค่ะ ไม่ใช่ นะ อันนี้ยังไม่นับ ว่า เมื่อตอนกดแจกเป็นดิจิตอลวอลเล็ต แล้วเกี่ยวข้องกับโทเค็น แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกถ้าไม่เปลี่ยนโทเค็นเป็นเงินสด ถ้าไม่เปลี่ยนวิธีการจากดิจิตอลวอลเล็ตจากโทเค็นเป็นแจกเงินสด ปลายทางของมันเนี่ยเชื่อเถอะว่ามันจะเป็นเงินสด อันนี้สิ่งที่ฉันเชื่อนะเพราะฉันเชื่อมั่นว่า บรรดาพวกข้าราชการกระทรวงการคลังไม่น่าจะเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางด้วยการไปปล่อยดิจิตอลวอลเล็ตปล่อยโทเค็นนี้ออกไปแล้วเกิดช่องทางการทุจริตให้กับฝ่ายการเมือง แล้วตัวเองต้องเป็นแพะรับบาปติดคุก แต่ถ้าเกิดจะปล่อยเป็นดิจิตอลโทเค็นนั้นจริงๆก็ต้องไปแก้พระราชบัญญัติเงินตรา เพิ่ม สิ่งที่จะต้องใช้แลกเปลี่ยน สินค้า ใช้แลกเปลี่ยนซื้อขายกัน โดยเพิ่มจากการมีธนบัตรและกระสาบ ก็เพิ่มอันนี้เข้าไปอีกดิจิตอล โทเค็น เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าถ้าไม่ไปเปลี่ยนพระราชบัญญัติถ้าไม่ไปแก้พระราชบัญญัติเงินตราก็เท่ากับว่าแจกเป็นเหรียญโทเค็นไม่ได้ แล้วถ้าเกิดแจกเป็นเหรียญโทเค็นไม่ว่าจะแจกแค่16ล้านคน แจกแค่ครึ่งหนึ่งของที่ประมาณการไว้แจกเท่าที่มีเงินบาทแม็ก ก็ผิดอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ต้องไปแก้พระราชบัญญัติเงินตรา นะคะทุกคน จบข่าว สำหรับ Digital Wallet นะ จบข่าวเตรียมเสื้อหนาวค่ะทุกคน ทำไม Digital Wallet ไม่มีโอกาสที่จะแจกต้นปีนี่หนาวเลยเหรอดร.มัลลิกา ไม่ อุตุนิยมวิทยาเขาประกาศว่าสัญญาณความหนาวเริ่มขึ้นในวันที่30ตุลาคมนี้แล้วค่ะ ไปเที่ยวเหนือกันได้แล้วค่ะวางแผนเที่ยวเหนือกันได้แล้วค่ะ ไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศหรอกค่ะ มวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาวันที่30ตุลาคมนี้ค่ะ มวลอากาศเย็นนั้นจะแผ่ลงมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะคะ แล้วก็จะคลุมมาทางภาคเหนือนะคะเพราะฉะนั้นก็ได้โอกาสนะคะนะ Fashion Week เต็มที่ค่ะเพราะฉะนั้นชุดแบบเดียวกับท่านนายกพิธาที่ไปเดินที่นิวยอร์กไทม์สแควร์นะคะอันนั้นก็ควรจะสรรหามาใส่ค่ะ ชุดแบบนั้นควรสรรหามาใส่ค่ะ แล้วก็ชุดแบบเดียวกันกับที่รัฐมนตรีป้าแจ๋นใส่ไปเมืองจีนทั้งที่อากาศจีนไม่หนาวเท่าไหร่นะคะชุดนั้นควรจะเอามาใส่ที่ประเทศไทยในช่วงอากาศหนาวหลัง30ตุลาคมค่ะ และก็ชุดแบบเดียวกันกับท่านนายกเศรษฐีที่ไปรถโชว์ต่างประเทศนะคะแล้วก็ใส่เสื้อโค้ทตัวยาวๆชุดเหล่านั้นควรจะขนมาใส่ในประเทศไทยในช่วงอากาศหนาวหลัง30ตุลาคมค่ะและขณะเดียวกันชุดที่นะคะหลายๆคนเตรียมกันไว้เราก็จะต้องไปขุดมาตากแดดค่ะ เราต้องไปขุดชุดมาตากแดดค่ะทุกคนค่ะเอาละค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องแจ้งเตือนให้ทราบนะคะเผื่อใครยังไม่ทราบว่า30นี้หนาวแล้วนะคะอากาศหนาวอากาศเย็นเริ่มปกคลุมค่ะภาคเหนือก็จะมีหมอกมีเหมยนะคะลงปกคลุมนะคะเวลาขับรถขับรางก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าหมอกมันคลุมค่ะดิฉันเคยขับรถที่ภาคเหนือนะคะ เคยขับคนเดียวนะคะโอ้โหหมอกมันคลุมแบบปัดน้ำฝนยังไงไอ้ปัดหมอกยังไงมัน ก็เอาไฟตัดหมอกตัดยังไงมันก็ยังคลุมอยู่นะคะน่ากลัวมากน่าตัวโคตรๆนะคะโผล่อีกทีนึงถ้าเกิดมีรถสวนนี่ตายแน่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหน้าหนาวหมอกลงอย่าขับรถเด็ดขาดนะคะอย่าขับรถเด็ดขาดค่ะนอนขาบค่ะไม่ต้องรีบร้อนไปไหนเลยค่ะ <laughs> โอเคนะคะนอนขาบนะคะ